สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็ เอฟ ซี ช่องลูกชายในหอยทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาเปิดควายราคาหน้าคอกนะครับผมอยู่มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านอ่านคอกของพ่อยอดนะครับผมอ่ามื้อนี้จะพาพี่พาน้องมามาเบิ่งกันนะครับผมมาเปิดราคาว่าตัวใดเป็นตาซื้อนะครับราคาเท่าใดก็มาชมกันเลยนะครับสวัสดีครับพ่อยอดครับผมสวัสดีครับอ่าส่วนนี้ก็อ่าเงาๆนิดนึงนะครับผม
สวัสดีครับ คือฮอดกล้วย
คิดฮอดบักใหญ่เมืองขอนนะครับผมแบ่งไปนะครับผมได้เงินก่อนมากกะ คิดฮอดคือเก่า
คือฮอดคือเก่ามันทำขึ้นไหนเนาะ
เอาพ่อปะไปเบิ่งซุ่มที่เหลืออยู่เนี่ยเขาจะมาเปิดราคากัน ไปเบิ่งซุ่มน้อยๆก่อนก็ได้ครับผม นี่ครับผมพอยอดเจ้าของเมืองใหญ่เมืองขอนนะครับผมไปเจอกันอยู่ตลาดเมื่อเช้าเนี่ย ว่าขายแล้วนะครับ ผมเจ้าใหญ่เมืองขอน เอามาเปิดราคาเอาเดี๋ยวผมเข้าไปเองพ่อ นี่ ซุ่มน้อยๆนี่เนาะ
ครับ
อ่า นี่ครับควายบ้านๆบ่พ่อซุ่มนี่
เพื่อเพื่อเรือนบ้าน
อะไรละเบิ่ง ไปย่างไปกว้างนะ นี่ครับผมอ่าเอาตัวน้อยก่อนนี่พ่อ
ตัวน้อยสามหมื่น
ตัวน้อยนี่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ห้า สามหมื่นห้าเปิดไว้
สามหมื่นห้าเนาะ
ครับ
น้อยๆนี่เนาะ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับผมบอนพ่อปีมันบ่พ่อ
บ่
เป็นควายแม่เนาะ
ครับ
ควายแม่น้อยจับยานมนะครับผมน่าจะ สิบเดือนขึ้นนะครับผมตัวน้อยนี่เนาะ
ครับ
สูสีกันเนาะ
ครับ
ตัวนี้เนาะเปิดสามหมื่นห้านี่
ครับ
นี่นะครับตัวน้อยนี่นะครับผมเปิดสามหมื่นห้ากะผู้ใดสำหรับผู้ใดที่ทุนบ่หลายนะครับผมอยากได้ควายน้อยไปเลี้ยงนะครับผมอ่าแล้วมีมีอยู่สามตัวนะครับรุ่นนี้ อ่าแล้วตัวตัวนี้เด้อพ่อ
คู่นี่เหลือสี่หมื่นเนี่ยเปิดไว้
อ๋อคู่นี่ตัวละสี่หมื่น คันยกคู่กับแปดหมื่น
ครับ
มักตัวใดก็ได้เนาะ
ครับอาจจะตัวร่องกันในแน่นิดหน่อยนะ
นี่ครับ อ่าเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บนะครับผมกะ เล็บกะงามดีนะครับผมเล็บน้อยกะกอดดีเล็บบ่ยาวนะครับผมอ่าลำตัวตัวนี้เริ่มอ้วนแล้วซุ่มนี่น่าจะปีหนึ่งเนี่ยสองตัวนี่น่าจะปีหนึ่งแล้ว นี่
ท่านถึงปีไปในเราสิชนนี่ละ
จะจะชนขวบเนาะ
ใช่ปีน้อย ครับต้นขวบ
สูสีกันก็ค่อยหน่อยผมนะครับผมประมาณไก่จะชนขวบส่วนสูงก็สิ ประมาณประมาณร้อยยี่สิบนะครับผม
ร้อยยี่สิบ
อ่าอันนี้บ่ได้วัดนะครับผมน่าจะร้อยยี่สิบแต่ว่าก็เริ่มหนาแล้ว นี่ครับเชื่องนะครับผม เชื่องออกนมแล้วเนาะพอเนาะ
ครับออกนมแล้ว
กินกินหญ้ากินเฟี้ยงแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้คือเริ่มอ้วนแล้วนะครับผมนี่เริ่มตึงแล้วนี่นี่คือจังสิก็เริ่มอ้วนแล้วยานมได้ดนแล้วแนวนี้ เริ่มสิตกน่องแล้วพวกนี้นี่ครับตัวนี้สี่หมื่นนะครับผมเนี่ยตัวอยู่หน้ากล้องนะครับผมเนี่ยเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับผม นี่ นี่ครับสี่หมื่นอัตลักษณ์ก็มีชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงเท้าขาวนี่ครับเบิ่งหาง นี่แหละ เบิ่งด้านท้าย ท้ายก็ใหญ่ดีนี่ครับ คู่นี้นะครับผม ผู้ใดอยากได้ยกคู่ก็ได้แปดหมื่นเนาะ
ครับ
หรือเอาจับเขากับตัวน้อยก็ได้
เอาก็จับเขามากผู้มากเบิ้งเบิ้งเอา
มักมักตัวใดก็ได้นะครับผมนี่สำหรับชุดนี้นะครับผม ตัวน้อยก็มูนี่สามหมื่นห้าอ่าคู่ใหญ่นี่ตัวละสี่หมื่นคันยกคู่กับแปดหมื่นนะครับผม อ้วนแล้วนะครับผมนี่ยานมแล้วอ้วนแล้วนี่ครับ ตัวนี้ก็อัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับผมนี่ตาแต้มแก้มจ้ำข้อห้องสำหรับทุนบ่หลายนะครับผมอยากได้ไปเลี้ยงคือว่าใช้ได้งามอยู่เป็นควายแม่นะครับผม ตัวนี้ก็งามนะครับผมตัวอยู่กลางนี่ก็งาม กระโหลกใหญ่ดีหนางามดีนะครับผมอ่าตัวละสี่หมื่นตัวน้อยสามหมื่นห้าเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวเอามาเบิ่ง ที่นี่เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
เป็นลูกใหญ่เมืองขอนนะครับผม เป็นแม่ลูกผูนะครับผม
เออเอาเนี่ย
โอ้ยางหนาเลยนะครับผมลูกเป็น พอสี่เดือนแล้วบ่พอเนี่ย
สิบต้นนี่สี่เดือนนี่ละ
สามเดือนกว่าสี่เดือนนี่เนาะป๊าดเบิ่งครับข้อตันจึกลึกเลยครับ
สามเดือนกว่า
ลูกใหญ่เมืองขอน หลานเงินอุทัยนะครับผมโอ้ไข่งามดีครับผมเบิ่งครับ ลูกที่เท่าไหร่แล้วพ่อแม่นี่
ลูกที่ สองที่สามในท้องนี่แหละ
ทับแล้วแม่นบ่แม่เพิ่น
ทับแล้วทับบอกเงินอุทัยโอทอประกันเก่าเจริญ
มีใบบ่เนี่ย
มี
มีใบมีหลอดครบเนาะ
มีหลอดครบ
ได้จักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
ที่ท่านี่ เต็มเดือนดอก
แต่ว่าเพิ่งสอดไปแม่นบ่
ครับเพิ่งสอบไป
ผ่านผ่านรอบไปนี่
ที่ส้นรอบพ่อลาบส้นรอบนี่แหละท่านนิพพานกัน
บ่บ่ทันได้ผ่านบ่หัน
แต่ว่าเขาจะบอกกันอย่างนี้
รอผ่านรอบเนาะ
ครับ
นี่ครับลูกของเพิ่นโยโยจะเพิ่งไป นี่ครับ ตัวนี้ลูกใหญ่เมืองขอนนะครับผมนี่หลานเงินอุทัยตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องหนาดีนะครับผมเบิ่งครับหนาหนาเลยตัวนี้เมื่อสามเดือนกว่านะครับผม แม่เพิ่นนี่สิสูงประมาณร้อยสามสิบ อ่าต้นๆเนาะ
สามสิบ สามสิบกว่าเนี่ยสามสิบห้าสามสิบห้า
สามสิบบวกนะครับแต่ว่า
คือสามสิบห้ามั้ง
จุดเด่นนี่สิเป็นควายที่อ่างนะครับผมแล้วก็ความยาวเบิ่งครับ ความยาวของลำตัวนี่ยาวนะครับ แล้วก็หางหางลามดี พวกเล็บแข้งเล็บขาใหญ่นะครับผมนี่ครับเบิ่งครับ แล้วก็หน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจน
แน่แน่แน่
วงเขากว้างดี เขากว้างใหญ่นะครับผมโคนเขาใหญ่พร้อม นี่ครับมึงเล็บแข้งเล็บขางามนมนมซีอยู่เนาะพ่อเนาะ
น้องซี
นมซีนะครับนี่อันนี้ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้นะครับผมหนาปึกเลยนะครับผมโอ้ ให้ลูกนี่ถือว่าผ่านเลยนะครับบักใหญ่เมืองขอนนี่ อ๋อลูกยาวขนาดแล้วก็หนางามดีเบิ่งครับ เปิดเท่าใดครับพ่อ
เปิด เศร้าหาเนี่ย
เปิดสองแสนห้า
ครับ
คู่นี้เนาะ
ครับ
ท่านผู้ใดอยากได้มามาหอดมาถึงมาต่อมามาลองเบิ่งเอานะครับผมต่อรองเบิ่ง นะครับผมมันสมเท่าใดก็ให้เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่ครับผมเบิ่งครับ อันนี้แม่เพิ่นนะครับผมอ๊าดยาวปานรถไฟนะครับควายแม่นี่แล้วก็อ่างเลิกพร้อมนะครับผม หันหมอบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับผมยังเลี้ยงบ่ทันสมบูรณ์ปานใดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขาดยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับผมนี่ แต่ว่าลูกนี่น้ำนมบ่บ่ต้องห่วงนะครับผมเบิ่งลูกหนาปึกเลยนะครับผมอ๊าดลูกอย่างหนาเลย นี่ครับหน้าตาดีนะครับผมหน้างาม หน้ารอดีนะครับผม แต้มเติมชัดเจนนะครับผมเบิ่งครับอ่องข้อแข้งขา เปิดสองแสนหาเนาะพ่อเนาะแม่ลูก
ครับ
แม่ทับเงินอ่า
เขาเขาจะเลื่อน
เก่าเจริญไว้นะครับผมรอผ่านรอบเนาะ
สามพัน
ครับสามพันนะครับผมมีใบมีหลอดครบเนาะ
มีว่าครบมีใบพร้อม
อ่าบาดนี้มาเบิ่งตัวต่อไปพ่อ ตัวนี้เป็น ลูกผสมบ่นี่
ครับลูกผสม
มูลาบ่
โมล่า
หรือจับสารบัด
ครับ
นี่ครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาว
ท้องท้องยังครับนี่
ท่านในท้องท้องว่างท่านได้ขึ้นท่านได้ขึ้น
ท้องว่างนะครับผม ควายแม่สาวท้องว่าง ลูกผสมมูล่าว่าซั่น นิโกเนาะ
มีโค
เมืองครับสูงก็สิบางร้อยสามสิบห้านะครับผม
นี่ว่า
ประมาณนี้โอ้ ไก่ง่วงก็มีนะครับไก่ง่วง เบิ่งออกไปกันนะ เบิ่งถ่ายนะครับผม
นี่นี่บอกไป ไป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 มึง
เบิ่งครับด้านท้ายนะครับผมตัวนี้ ลูกผสมนะครับผมพลังน้ำนมบ่ต้องห่วงนะครับผม ผู้ใดอยากได้เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ นี่ครับลูกผสมนะครับผมเบิ่งหน้าตา <laughs> แปลกๆของแปลก
ของแปลกเลย
เปิดเท่าไหร่พ่อของแปลกเนี่ย
เปิด หกสิบห้าไหม
เปิดหกหมื่นห้านะพ่อเนาะ
เปิด ครับหกหมื่นห้า
ผู้ใดอยากได้ตัวนี้ น่าจะเลือด
มันเป็นกล้วยสาว
เลือดสูงอยู่เนาะ มูล่าน่าสิเจ็ดสิบห้านะครับผม ไทยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่ามันออกมูลาหลายอยู่นะ
ครับ
เบิ่งจากเขาจากสีนะครับผมแต่ว่าเรื่องพลังพลังน้ำนมบ่ต้องห่วงนะครับควายได้จักปีพ่อนี่
กล้วยนี่
ได้แขวคู่ไป
สองปีกว่าได้แขวท่านครูนะแขวท่านครู
ท่านได้โลนบ่
ท่านล้วนแขว
ฟันน้ำนมก็สองปีกว่าเนาะ
ครับ
สองปีกว่านะครับผมบ่บ่ทันพอสามปีเนาะท่านได้ทับเนาะพ่อเนาะ
ท่านได้ทับ
ควายสาวนะครับผมท่านได้ทับนะครับผม ครับเปิดไว้ที่หกหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพ่อมานี่มาเบิ่ง ตัวนี้จะเป็น แม่บักใหญ่เมืองขอนนะครับผมแล้วก็น้องน้องสาวเพิ่นเนาะ นี่ครับผมเบิด เบิ่งครับจังว่ามันโตใหญ่โตสูงนะครับใหญ่เมืองขอนวัดล่าสุดก่อนสิจะขายไปนี่สูงร้อยหกสิบสองนะครับผมวัดก็พอยอดนะครับผมอันนี้แม่ของเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
แม่ของเพิ่นอันนี้น้องสาวเพิ่น
เบิ่งครับแดดแน่จักหน่อยวะ
สูง
ร้อยสี่สิบเท่าไหร่
ร้อย แต่เสียว่าร้อยสี่สิบแปดแล้วแต่ว่าผมแท้ๆว่ามันร้อยสี่หก
มันจอยเนาะ
ไม่จอย
ร้อยสี่สิบหกเนาะพ่อเนาะ คันวัดแบบมันยังผอมเนาะพ่อ
นั่นอยู่มัน
ตกน้ำเลี้ยงหลายนะครับผมนี่
เลี้ยงเขาจะไปขังโทษเลย
ขังเลี้ยงนะครับลูกที่เท่าไหร่พ่อในท้องนี่
ที่สี่
ลูกที่สี่ ในท้องผสมบักหยังก่อ
ผสมบักสร้างไงยังเนี่ย
สร้างอุดร
สร้างอุดร
แต่ก่อนก็สร้างลุ่มผู้เนาะ
ครับ
ควายตัวนี้มาแต่ไสพ่อนี่
มาจากบ้าน น้องยาแฝก
น้องยาแฝก
ครับ
ว่างสะพุ่งบ่
ต้องจะพุ่ง
จังหวัดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกที่สี่ในท้อง
ลูกที่สี่ต้องคุณเป็นพี่เป็นแม่ของแง่เมียความก็เลยนำไปเอา
อ๋อ ตอนเป็นสาวเนี่ย
มันอยู่พี่
บักโตโตแรกคือบักใหญ่เมืองขอนเลยบ่
ครับ
อ๋อ นี่นะครับผมควายลูกสี่ในท้องได้จักเดือนแล้วพ่อ
ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ได้ สองสามเดือนนี่จะเข้านี่ละ
เอาอัน เขาเขาคอกก็ได้พ่อมันมันแดดอันข้างนอก
กลัวเนี่ย
ไป
ตัวนี้ครับผ่านแล้วนี่ครับ
ได้ได้เดือนกว่าบ่
ได้เดือนกว่าแล้วครับ
ตัวนั้นได้สี่เดือน
เฮ้ย
นั่นจะทุก
อ๋อบักเทิกน้อย
ได้สามเดือนกว่าเท่านั้น
ตัวนี้นี่น่าจะสองเดือนนี่
ตัวนี้มัน
น้อยๆเดือนกว่า
ไม่สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า
ตอนไปเอาได้สองเดือนเต็มพอดี
อ๋ออีน้อยๆน่ะบ่
เออน้องมันน่ะนะ
น้องบักใหญ่เมืองขอนนะครับผมเป็น
ประมาณจะสองบ่ทันได้เตรียมสามดอก
พ่อเข้าไปเลยครับ ผมจะได้เข้าไปถ่าย
เศร้ามือนี่ละคิดว่ามือเศร้ามือนี่ละ
นี่นะครับผม อันนี้คือแม่ใหญ่เมืองขอนนะผม ตอนอ้วนๆร้อยสี่สิบแปดเนาะ
ครับ
วัดแต่ว่าตอนนี้จอยนะครับผม จอยลงนะครับผม เบิ่งครับสูงอยู่นะครับบ่บ่น้อยนะครับผมเบิ่งครับอ่างก็เลิกดีอ่างใหญ่นะครับผม นี่ครับ ผ่านเนาะ
ครับ
อันเดือนหนึงแล้วเนาะผสม
ผ่านผลแล้ว
เบิ่งหน้าตานะครับผมโอ้หน้างามนะครับอัตลักษณ์ชัดเจน นะครับผมแต่แก้มจ้ำอยู่นะครับแต่บักใหญ่เมืองขอนนี่แก้มบ่จ้ำนี่
ไม่จำ นี่ก็ไม่จำไปได้ไม่จำหน่อยๆ
มีจ้ำนะครับผม จ้ำน้อยๆใหญ่เมืองขอนนี่บ่จ้ำเลยนะครับมีแต่ตาแต้ม
แม่นี่จะจำบนแม่นี่มัน
เบิ่งครับ นี่คือแม่ของเจ้าใหญ่เมืองขอนนะครับผมเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาใหญ่ดีนะครับผม แข้งขาใหญ่ กำไรกระขาดนะครับผมด้านหลังเบิ่งครับลูกซีในท้อง
ครับ
ผ่านเดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
ผสมสร้างอุดรไว้
ครับ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งกันนะ นี่นะครับผมตัวนี้เป็นน้องสาวเพิ่นนะครับผม นี่เป็นตัวเมียนะครับผม ลูกมันยังก่อพอ
ลูกเขินป้าเพิ่นว่า
ลูกเหินฟ้า พอพันธุ์อยู่จังหวัดเลยเนาะ
วังสะพุง
อันตัวตัวเนี่ย
นี่ครับ ครับ
งามบ่
งามครับงามงามครับยายเบิ่งครับ
นี่นะ เราจะบอกง่ายเจ้าจะหา
ลูกลูกเหินลูกเจ้าเหินฟ้านะครับผม
บ่เห็นป่า บ่บ่เห็น
จะได้สองสองเดือนกว่าแมันบ่ครับนี่
สองเดือนกว่า
จ้า
สองเดือนกว่านะครับผม แม่เพิ่นท้องเพราะตาได้เดือนหนึ่งบ่ครับ
ครับ
โอ้เบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับผม
ปีละลูกเด้อแม่มัน
แม่นี่ปีละลูก
ครับปีละ
ลูกลูกได้เดือนหนึ่งนี่ผสมเลยที่สันนี่
เออผสมเลยเขาเจ้าลูกได้เดือนผสมเลย
ได้เดือนเดียวผสมเลย
ถือว่าเป็นควายที่
ทับเลยแม่ทับเลย
อัน
เราบอกว่าคัน
ลูก
มาให้ลูกหน้าตาสวย
ขึ้นได้เดือนนึง คันลูกได้เดือนนึงสมเลยว่าต้องหูผ่าว่าต้องว่า
ลูก ลูกลูกทีนะครับเนาะ
มันลูกที่
เออ
เป็นควายที่ลูกทีมากเบิ่งครับลูกเขาแต่ได้สองเดือนป๊าดอย่างหนาเลยนะครับลูกถ่ายใหญ่นะครับผมเอาแล้วคู่นี่เปิดบ่พ่อนี่
ไข่
เปิดอยู่
เปิดไว้เท่าไหร่คู่นี่
เปิดไว้เจ็ดสิบนี่แหละ
เปิดไว้เจ็ดสิบนะครับผม แม่ของบักใหญ่เมืองขอนนะครับผมผสมสร้างอุดรเนาะ
ครับ
กับกับน้องสาวนี่เป็นลูก เหินฟ้านะครับผมอายุสองเดือนกว่านะครับผมเบิ่งครับป๊าดแข้งขาใหญ่แม่นี่สูงร้อยสี่สิบหกวัดตอนจอย
ครับ ครับ
ขั้นอ้วนนี่ได้ประมาณร้อยสี่สิบแปดเนาะ
สี่แปดอ้วนก็
ลูกสี่ในท้องนะครับผมเปิดไว้เจ็ดสิบนะครับผมเอามันสมเท่าใดก็ให้เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันสมเท่าใดก็ผู้ที่ซื้อก็มาเบิ่งเอานะครับผมเบิ่งน้องสาวนี่งามนะครับน้องสาวน้องสาวบักใหญ่เมืองขอนนะครับตัวนี้ตัวพี่สาวเพิ่นก็เป็นตัวแม่นบ่
ครับแม่เพิ่นขายสี่แสน
ขายสี่แสน
ครับ
พี่สาวน่ะ
ครับผมว่าเพิ่นขายสี่แสน
ควายสาว
แต่พี่สาวมัน
ลูกกันแก้วฟ้าบ่
ลูกบักหยังล่ะลูกบักแก้วฟ้านี่ล่ะ
ที่ว่าพ่อว่าตอนนั้นที่มันโตน้องบักใหญ่เมืองขอนน่ะ
ครับ ครับเพิ่นว่าลูกแก้วฟ้า
อืมขายไปสี่แสนเผือกอยู่บ่หรือดำ
ครับเพิ่นว่าขายสี่แสนมันออกเพียกเลย
เผือก
ครับ
อืม
เครื่องเพียกเป็นเพียกได้บ่อีเนี่ย
โอ้แสดงว่าให้ให้ลูกไปทางพ่อที่สั่นเนี่ย
นมแม่มันดีเพราะมันสมบูรณ์
โอ้ยเบิ่งครับ ให้ลูกดีขนาดครับเบิ่งครับควายสองเดือนแตกแล้วนะครับผมเบิ่งครับหลังแตกผุเบิดแล้ว
ว่าย เจ็ดแปดเดือนเบิ่งบ่ได้แล้ว
เอาพ่อคันผู้ใดสนใจมีทุกราคาเนาะมื้อนี้เนาะฝากเบอร์โทรติดต่อไปนะพ่อ
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
หกสองสองหนึ่ง
หกสองสองหนึ่งพอหยอดเนาะพ่อเนาะบ้าน
ครับ บ้านหินลาด
หินลาดตำบลบ้านค้อ
ตำบลความอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมใครสนใจอยากมาชมตัวจริงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็โทรสอบถามนะครับผมแล้วมาเบิ่งตัวจริงคันมักกะมาพูดคุยมาต่อรองกันเนาะมาหอดมาถึงเนาะ
ว่าเป็นหยัง
มีมีแบ่งนะครับผมบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับผมมามาเยี่ยมมาชมนะครับผมอันนี้คือมาให้เบิ่งนะครับผมแม่บักใหญ่เมืองขอนนะครับ
ครับ
ลูกเด้ลูกเพิ่นก็
ผมนี่ ที่ไปที่มามันมันเป็นสายใดแม่มันเนี่ย
มันเป็นมันพาอยู่ในแม่มัน
แต่ว่าหูหูงอเด้น่ะปลายหูงอห
ครับ มันเป็นูสายบักเพชรอุดร
ฟอนลำ
เพชรอุดร
เนี่ยเขาว่า สายมัน
ได้มาแต่ไสเริ่มแล้วจุดกำเนิด
แล้วมาแต่ทุนแล้วทั้งอุดรคนแต่เสีย
แม่มันนี่
ครับ
พอยี่เสือซื้อมา
เพราะนี่เสียซื้อน้ำนงกระเทย
โอ้โหนงกระต้าหมาก
ครับ
อุดร
ครับ
แม่มันนี่
ครับ
ตอนเป็นสาว
ตอนมันเป็นสาวเอามา
เรามาทับเงินอุทัยอยู่นี่
เออมาทับอยู่นี่เนี่ยทับอยู่น้ำแกนน้ำแต่เสียครับ
ทับอยู่นี่ น้ำพอเสียน่ะ จนออกเป็นบักใหญ่เมืองขอน
ออกแล้วผมเอาขึ้นไปที่มันเลี้ยงไปขายให้พ่อใหญ่รัฐ
อ๋อ ขายให้
พ่อใหญ่รัฐเลยขึ้นไปสัญญากันว่าคัน
อ่านี่
ฮอดเวลาเขาสิมาเอาอยู่ในเพื่อตัวนี้ขาย
นี่ที่ที่ไปที่มานะครับผม
ขายแล้วแปดหมื่นสอง
แม่กับลูก
แม่กับลูกลูกซ้ำนี่ล่ะ
นี่บักใหญ่เมืองขอนได้สองเดือน
ลูกได้ เออ
ขายไปให้พ่อใหญ่รัฐ
ไป คันสัญญากันก็เราเราเรียกว่าลืมสัญญา
ครับ
เราว่าว่าลืมสัญญาก็เลย
เราก็เลยเอาไปเลี้ยง
เราไปเลี้ยงแล้วมาขายลูกมันแล้วผม
ขายบักใหญ่เมืองขอนกลับมาไป
ผมขึ้นไปเอาพักหนึ่งมัน ซื้อแต่แม่มันสองแสน
ครับ
สองแสน ว่าสองแสนเก้าร้อยบาทนี่มันเกิดโรคผมพอไปเอาบาทมันออกลูกแล้วผมเลยโทรไปมันขึ้นไปผมเลยขึ้นไปเอา
ครับ บอกบักใหญ่เมืองขอนนี่ผู้ใดไปเอาขึ้นมาบัด
แล้วหมดแต่เสียหมดแต่เว้ยนี่แหละเอาขึ้นลงมา
ไปเอามาตอนเป็นบ่าวน้อย
เป็นเบ้าหน่อยเอาลงมาพี่ผม
เอาลงมาขอนแก่น
เออหมดเสียโซ่นี่แหละเอาลงมา
ครับ เอากลับมา
ครับมาเขาต่อไป
แล้วต่อมือกันไปกันมาจนมาตกหอดพอผู้สุดท้าย
ครับมาตก มาตกมงคลมาเอาไปมามาตกเสีย เขาไล่ผมเลยพาไปขายไปพุ่นผมก็เฮ็ดสัญญากับพญารัตไว้ว่า
ครับ อันนี้
คันนั่นผมสิมาเอาอยู่ที่คุ้ยเอาขึ้นไปเฮ็ดแนวอยู่
แม่แม่นี่บ่
แม่มัน
แม่บักใหญ่เมืองขอนนี่
บาดนี้มันเลยได้ลูกบอกแก้วฟ้าแล้วเลยเลี้ยงขายบัดนี้เลยว่าบาดนี้
อ๋อ เลยขายลูกมันน่ะลูกแก้วฟ้าตัวแม่
อืมเรามาเอานี่บัดนี้เราเลยมาขายตัวนี้
ครับ
ผมไปเอามันม่านอยู่มันจำเงินไว้ มันบ่เกิดโรคเราฝากเงินขึ้นมาให้เลยว่าบัดมันออกลูกจังจังไปนี่ผมบอกกับหัวหน้าเด้
ก็เลยบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ซ้ำ ราคาเก่า
ว่าราคาเก่าเลยบ่ได้ราคาเก่า
<laughs> โอเคนะครับผม นี่นะครับผม นี่คือที่ไปที่มาของบักใหญ่เมืองขอนแล้วก็แม่เนาะ
ครับ
ดั้งเดิมมันเป็นควายอุดร
ครับ
พ่อพ่อใหญ่เสียซื้อมา
เออพี่ตะนงก็ช่วยเอามา
ครับ แล้วก็พ่อใหญ่เสียซื้อมา
ผมไม่เสียเอาน้ำผูกกันนึง
ครับ อ่าโหน่งกะเซียนโหน่งกะตาหมาก
เออเจ้านงกระตาหมาก
แล้วก็มาผสมเงินอุทัยอยู่นี่
เมาสมเงินไทยอยู่นี่
แล้วก็มาออกบักใหญ่เมืองขอนอยู่นี่
น้ำแต่เสีย
อ่าแล้ว
ออกอยู่พี่
ได้ส่ำนี้ลูกสองเดือน
ครับ ครับสองเดือนเอาขึ้นไป
แล้วก็ พอพ่อใหญ่รัฐบ่
พญรัต
วังสะพุงบ่
มันสุพุ่ง
แล้วก็ซื้อขึ้นไปเลี้ยงเนาะ
เออ
จนบักใหญ่เมืองขอนได้หย่านมพู้นล่ะ แล้วก็ซื้อกลับคืนมานะครับผม
ครับ
อันนี้คือที่ไปที่มานะครับผม ของบักใหญ่เมืองขอน แล้วก็แม่ของเพิ่นนี่ถือว่าชัดเจนนะครับผม นี่เบิ่งน้องเพิ่นโอ้บ่ผิดหวังนะครับผม แต่ว่าก็มามาพูดคุยมาต่อรองเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เรื่องเรื่องราคามาฮอดมาถึงนะครับผม นี่ครับผมมื้อนี้ก็มาให้ชมนะครับ มีทุกราคานะครับผม มาเปิดราคาหน้าคอกนะครับผมมื้อนี้ก็เต็มที่ครับผมมื้อนี้เบิ่งจุใจเลยนะครับ แล้วก็ที่ไปที่มานะครับผมของใหญ่เมืองขอนถือว่าชัดเจนนะครับผม
โอ้ไงมันก็เห็นผลแล้วได้เห็นตัวออกมาตัวไหนหนาตึ๊บเลย
ครับ แล้วก็เห็นผลงานนำเนาะ
ครับ
แล้วก็มีลูกใหญ่เมืองขอนมาเปิดพร้อมนะครับผม เอามื้อนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ